I'm Certified by ARIT การรับรองทักษะที่คนยุคดิจิทัลต้องมี ถ้าเรานะคะพูดถึงทักษะสำคัญและก็เป็นที่ต้องการในยุคนี้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นทักษะทางด้าน IT นะคะ ทั้งความรู้เรื่อง Cloud Computing Big Data Network Security และอื่นๆ อีกมากมายเลยนะคะ และถ้าเกิดเรานะคะมี skill เหล่านี้เนี่ยรับรองเลยค่ะว่าไม่ว่าองค์กรไหนๆก็ต้องการคุณค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการที่เรามีใบรับรองทางด้าน IT เนี่ยก็จะทำให้ทุกคนเติบโตในสายงานทางด้าน IT ได้อย่างแน่นอน แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนค่ะมาทำความรู้จักกับใบ cert น้องใหม่แห่งวงการ IT ที่มีชื่อว่า Information Technology Specialist หรือ ITS ปัจจุบันนะคะการทดสอบภายใต้ใบประกาศนียบัตรของ ITS เนี่ยก็มีการทดสอบที่ครอบคลุมความรู้ที่หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Networking Network Security Cyber Security Database Data Analytics Device Configuration and Management Software Development HTML5 Application Development HTML and CSS Java JavaScript Python Artificial Intelligence Cloud Computing และ Computational Thinking ทั้งหมดนี้นะคะก็ถือเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ เพราะการทดสอบภายใต้ ITS เนี่ยก็จะมีการนำข้อสอบที่อัปเดตตามเทรนด์ในอนาคต มาพัฒนาให้เราได้ upskill กันอย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่สนใจสอบ ITS นะคะ ก็ไม่มีข้อกำหนดตายตัวว่าจำเป็นต้องผ่านการรับรองประกาศนียบัตรใดมาก่อนค่ะ จึงจะสามารถสอบ ITS ได้ เพราะ ITS นะคะเป็นการวัดระดับความรู้พื้นฐานอยู่แล้วค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ การทดสอบความรู้อาทิเช่น ทักษะที่เกี่ยวข้องกับ Software Development ผู้ทดสอบจำเป็นจะต้องมีความรู้หรือประสบการณ์ที่เกี่ยวกับภาษาที่เกี่ยวข้องในการเขียน coding ด้วย เช่น ภาษา C# HTML CSS และ SQL มาบ้างค่ะ ซึ่งทุกการทดสอบนะคะล้วนเป็นการสอบในระดับความรู้พื้นฐาน ถ้าผู้สอบเนี่ยได้ฝึกทักษะที่ตรงตามวัตถุประสงค์การสอบในแต่ละโปรแกรม ก็จะสามารถผ่านการรับรองได้ไม่ยากค่ะ หรือถ้าต้องการอบรมเพื่อเพิ่มความมั่นใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท ARIT เราก็พร้อมที่จะให้บริการค่ะ สรุปเลยนะคะว่า ITS เนี่ยก็ถือเป็นตัวเลือกใหม่ของคน IT ที่จะทำให้คุณเติบโตทั้งตำแหน่งงาน ทั้งรายได้ และอย่าลืมมาสร้างมาตรฐานด้าน IT กับ ARIT นะคะ